อยู่มาร่วมสามสิบปีอะไรทำอยู่โรงแรมไทยนำนู่นเลย มีคนรู้จักกันเขาก็ชวนเข้ามาทำเป็นผู้ช่วยเป็นอยู่หน้าเขียงเนี่ยแกงอะไรเราก็จัดส่งเข้าไปส่งเข้าไป เหมือนตอนนี้มีคนส่งเราเนี้ยมันก็แล้วแต่มันก็ไม่ยากนะบรรยากาศน่านั่งติดริมน้ำ ป้าสาลี่ค่ะข้าวต้มไทยนำบ้านโป่งค่ะ มีครัวไทยก็มีครัวจีน ผัดโง่ก๊วยค่ะ มันหวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยๆอันนี้สำหรับกินเล่นนะกินข้าวต้มก็ได้ยำไข่เยี่ยวม้าทรงเครื่องก็มีเนื้อสิบวิคือเนื้อเอาไปทอดน้ำมันแค่สิบวิแล้วก็มาหั่นบางๆแล้วก็ทำน้ำราดก็แป๊บเดียวเสร็จวัยรุ่นคนใหญ่กินหมดค่ะก็แกงเผ็ดเป็ดย่างบวกโรตีกินคู่กับโรตีค่ะอร่อยแล้วก็ปูนิ่มผัดผงกะหรี่แทบทุกโต๊ะอ่ะต้องสั่งอร่อยจริง <laughs> ขาหมูกรอบก็คือขาหมูทอดเหมือนขาหมูเยอรมันอย่างนั้นน่ะทอดกรอบๆแล้วมีน้ำจิ้มซีอิ๊วดำแล้วก็ซีฟู้ดกินอร่อยไปเลย <laughs> ข้าวสวยมั่งข้าวต้มมั่งแล้วแต่แขกสั่ง เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งปิดตีหนึ่งค่ะอยู่ในโรงแรมไทยนำเลยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีขอขอฝากไปด้วยใครจะทานข้าวต้มก็มากินที่ไทยนำค่ะมีทั้งไทยจีนสั่งได้ทุกอย่างค่ะรสชาติอร่อยมากบรรยากาศยิ่งดีใหญ่เลยค่ะเรียนเชิญด้วยนะคะขอบคุณค่ะ